สวัสดีครับ MaMoCh Channel ครับวันนี้ ผมจะมาเล่นเดี่ยวครับ จะมาหา อันนั้นนะครับ หา Mommy Long Legs ครับ มาหา Find the Mommy Long Legs ครับ เกมชื่อว่า Find the Mommy Long Legs ครับ นี่ครับ free อ๋อ นี่ตัวแรก ไปตัวนี้ก่อน ตรงนี้มีอะไร ประตูเปิด เอ๊ะ ไม่ อ๋อ นี่ กด นี่ เอ้ย นี่ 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 นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่เหรอ ให้คอเล็ก เอ้า กดแล้วยังไม่มาครับ นี่ดูดี Mommy Long Legs เอ้ยไง อันนี้ เอ้า เลื่อยเหรอ ให้เราปั่นอะไรอ่ะ ให้ทำอะไรเนี่ย อยากรู้มากเลยว่าเอาไว้ทำอะไร ก็ไปก่อน จึ๊บ นี่ มีเลื่อยนะ ถ้ามาใกล้จะโดนนะ เข้าไปไม่ได้อะ นี่ มีอะไรให้ปั่นเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นตัวมันไม่เลย เอ้ย นี่ใครนะครับ อ๋อ นี่ครับ ไม่ลองเล็ก อ๋อ ไม่ลองเล็กฉบับมันเป็น gamer ครับ บันได ดึงบันไดมาได้ไหม บันได ดึงมา นี่นี่ ดึงบันไดมาแล้วก็ไม่ได้หรอ ยาย แฮของ Mommy Long Legs Mommy Long Legs ฉบับอะไรเนี่ย อ๋อ เอ้า Mommy Long Legs ก็เป็นแมงมุมแล้วเราเข้ามาเป็นแมงมุมร่างสอง เห็นแมงมุมร่างสองเลยครับ ก่อนนะ วิ่งได้ครับ วิ่งได้ครับ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ บันไดเหรอครับ บันไดทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เอ๊ะ คอมพิวเตอร์ อ๋อ เข้าใจ 9 9บวก10ได้19แล้วบวก0ก็ได้1 0 0 100แล้วใครจะไปบวกได้เนี่ย 4 2บอล แล้วคืออะไรอ่ะ ใครจะไปบวกได้ อ๋อ เอานี่ โอ้นี่นะครับได้กูนี่ ต้องตอบ42นะครับ ต้องตอบ42นะครับตอนสุดท้ายต้องตอบ42ครับ ตอบ42ไปได้เลยครับก็จะได้ครูบอนี่แล้วก็จะขึ้นตึกอะไรก็ไม่รู้นะครับภาษาจีนครับ เกาหลีก็ไม่รู้ครับ นี่ เกมนี้ เก็บแพ็กดูแล้ว ตรงนี้ก็ไปไงครับ ไปไม่ได้ครับ ไปตรงนี้จะหมดแล้ว ก็จะไม่มีอะไรหรอกมั้ง จะหมดแล้ว ให้ทีฮักกี้วักกี้ไปเกมที่สอง กี้วักกี้ฮักกี้ เฮ้ยฮักกี้ ให้คอเล็ก ประมาณ3ตัวครับ นี่ครับ จิ๋ว จิ๋ว นี่ครับ แล้วเปิดอะไรเนี่ยครับ วิ่งไปก่อนครับ วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับ เปิดอะไรไม่ได้หรอครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม open open ให้ไปตรงนี้เหรอครับแล้วก็กดนะครับ มันมีลงเล็ก ชิว จิ้ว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  รีบวิ่งรีบวิ่ง แปะมือนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหมครับ ให้ดึงลงได้นะครับอ๋อดึงไม่ได้ครับ ไม่ไปไม่ได้เลื่อย ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นะครับต้องไปนะครับ อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองกด teleport ก่อนครับ อ๋อไปสถานีรถไฟเกมก่อนครับ ไปทางนี้ลองไปทางนี้ก่อนครับไปอีกรอบนึงครับตรงนี้ก็กด ลองกดดูก่อนครับ อุ๊มือติดไฟด้วย นี่เปิดสวิตช์ไฟได้ไหมครับเปิดไม่ได้ครับ เอ๊ะหัวนักบินอวกาศนี่คลิก Mommy Long Legs ไปอวกาศครับใส่เสื้อชุดนักบินอวกาศครับ นี่ open แล้วก็ไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่เจอเลยเลยครับ open เอ้านี่มันปิดนี่ เดี๋ยวไปที่สถานีรถไฟเหมือนเดิมครับ ไปเจ้าตัวหนอนบ้าง พอดีตัวหนอน เดี๋ยวค่อยไปที่เดิมครับ นี่ให้ไฟเอ้ยไปตรงก่อน เอ๊ะอะไรอ่ะนั่นมันคืออะไรครับ ไม่มีน่าจะไม่ยังหาทางไม่เจอครับ นี่ไงป๊อปเค้กครับ มาดูตัวที่ได้ก่อนครับ ตัวที่ได้ก็นี่ครับ Mommy Long Legs แบบนี้ครับ เป็น Mommy Long Legs แบบ แมงมุมผสมสองร่างครับเฮ้ยอันนี้ก็กดได้ อ๋อได้แล้ว แล้วก็ต่อไปก็คุณครูเบลนี่นะครับ นี่ครับ Mommy Long Legs ก็เดินเร็วกันนะ ดิดครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ Mommy Long Legs แบบฉบับธรรมดาแล้วก็ ตัวนี้ ครับ โอ้มีตัวนิวด้วย นี่ นิวอ๋อ ให้เติม Robux ครับนี่ครับ Mommy Long Legs ธรรมดาครับหาง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวแปลงร่างสลับเหมือนเดิมร่างสลับเหมือนเดิมเพราะตัวนี้เข้าไม่ได้ครับลองเข้าแล้วครับ คอมพิวเตอร์ collect เหรอ ให้เก็บตัวคอมพิวเตอร์โหนานกันนะ นั่นก็เก็บทำอะไรครับ อ๋อ น่าจะเป็นแฮกเกอร์ครับ ว่าเห็นว่าอยู่ในของด้วย ให้ไปได้ อ๋อเป็นรูปแบบนี้คือทางวาร์ป ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นแบบนี้ครับไม่รู้ครับ ตัวนี้มีอะไรไหมครับกดจิบวิ่งไปก่อนครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ มือติดไฟเอ้ย อ๋อเพื่อนครับ นอนเพื่อนครับไม่ก็นึกว่าตัวอื่นครับ น่าจะมีอะไรครับ นี่ครับประตูนี้ครับ น่าไม่มีอะไรหรอกครับตัวนี้ก็เปิดไม่ได้ครับทำไมมีแต่ประตูหมด แบบปิดหมดเลยครับ นี่ครับ เปิดไหนเหรอครับ นี่ครับเปิดต้องเปิดสักประตูครับ ว่าประตูที่เพื่อนวิ่งมาตอนนั้น ประตูตรงไหนครับ เฮ้ยรู้ครับ รู้ ให้ไปตรงรู้ครับ เข้าได้ครับ ให้หาอะไรครับ นี้เปิดไม่ได้หรอครับ ให้หาปุ่มอ๋อปุ่ม เอาปุ่มตรงนั้นเข้าใจแล้ว ปุ่มตรงนั้นครับ Find the button ให้หาปุ่ม นี่ดาวอย่าบอกนะเป็น Squid Game อ๋อนักเป็นแบบ Mommy Long Legs ฉบับแบบ player คือไม่ใช่ผู้คุมครับ ไปครับ ตรงนี้นะครับต้องจำเลยนะครับว่าตรงนี้ครับ ปุ่มอยู่สักที่หนึ่งครับ ตามลูกศรไปนะครับอ๋อนี่ไงต้นไม้เล็กๆครับ คิดไม่ได้ครับเมื่อกี้ อ๋อมันมีลองเล็กแบบฉบับเป็นต้นไม้ครับ ไปต่อนะครับ ตรงไหนล่ะครับที่เป็นปุ่มครับ เพื่อนจำได้ไหมครับว่าปุ่มตรงไหนครับ นี่ครับ ปึ๊ด วิ่งต้องใช้ stamina ครับ นี่ รีบวิ่งรีบวิ่งนี่ไง นี่ชาร์จ stamina วิ่ง ชึบ วิ่ง ชึบเอ้าให้หาปุ่มอีกเหรอ ท่านต้องเก็บ stamina ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้จะต้องเป็นปุ่มครับ เดี๋ยวชาร์จ stamina ก่อนนะครับ ปุ่มตรงนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ปุ่ม ลืมปุ่มแล้วครับ นี่ไงครับ ทีนี้ก็เดินไปตรงนี้ครับ ก่อนนะไปดูก่อนครับพยายามจำทางครับ เดินตรงไปครับ เข้าใจเลยครับ ต้องกดปุ่มแล้วคือมันจะมีเวลาอยู่นิดเดียวชึบ ให้วิ่งครับ เวลานี้ต้องวิ่งครับ วิ่ง เพื่อนได้ยัง วิ่ง วิ่งวิ่งไปต่อวิ่ง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอึ๊บ เอา ตรงนี้จะไม่ได้แล้วครับ ว่ายากครับ เดี๋ยวผมขอ teleport ไปก่อนครับ ตรงเมื่อกี้ไปแล้วแต่เราก็ต้องไปตรงนี้ นี่ครับ นี่ค้างไว้แล้วก็กด shift ไป นี่ไงตรง เจ้าตัวนั้นหมาเจ้าหมา เอ้าหมาอยู่กันสองตัวงั้นเหรอโอ๊ย เอ้า ไม่ยืนตรงนั้นขึ้นมา เอาแป๊บนึงครับ ต้องหาตัวอะไรอะครับ ไม่มีตัวอะไรครับ ตรงนี้ครับ ครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับ จะมายากนะครับ เราดึงไปได้เลยไหมครับ เดินตรงนี้เหรอครับ เพื่อนเดี๋ยวก่อน เพื่อนเขาให้เดินตรงนี้กันเหรอ เดินตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ต้องเดินตรงขอบๆตรงนี้ น่าจะตรงนู้นก็ได้ครับ แต่ระวังตกนะครับ ตรงนี้น่าจะยาก เฮ้ย อ๋อไง เห็นตรงนั้นเขาเล็ก มีดอกต้นไม้ อ๋อ ได้ flower normal ได้สัตว์เลี้ยงครับ ตรงนั้นเหมือนมีทางไปครับ ต้องหาทางไปครับ นอนตรงไหนครับ เห็นมีนอนสองตัวครับ เห็นนอนสองตัวกำลังเต้นเลยครับ ก็เลยพยายามหานอนก็รู้ว่านอนตรงนั้นครับ ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ อะไรเนี่ย ให้ทำอะไร เทปเหรอ ต้องหาเทปครับ น่าจะหาเทป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตกแล้วก็เสียใจ ตกไปก่อนครับ กดนี้แล้วก็เห็นตรงนี้ครับ มองแล้วเห็นครับ อึ๊บ โอ้ ตรงนี้ยากครับ อึ๊บ ก่อนชาร์จ stamina ก่อนครับ ทิป อุ้ย เกินครับ ขอโทษด้วยนะครับ กดไป เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ย ยากมากเลยครับ ต้องหาทางไปให้ได้ครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปไงครับ เดี๋ยวไปที่ game station ก่อนครับ ตรงฮักกี้ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยครับ ไปตรงนี้เหรอครับ ยังไม่ได้เข้านี่ครับ ไง เห็นอะไรทองทอง ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวตัวนึงครับ Mommy Long Legs แบบชอบเป็น gamer เอ้า ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้หรอครับ นี่ครับ เราต้องมาตรงนี้ครับ กด แล้วก็มา มีตัวอะไรในนี้ไหม อ้าว นี่หางตรงนี้ครับ จะเจอหางตรงนี้ครับ ถ้ามาตรงนี้ อ๋อ Mommy Long Legs tail ตรงนี้มีอะไรหรอครับ อ้าว ตรงนี้ครับไม่มี น่าจะมาหาแค่ตัวเดียวนะครับตรงนี้ ต้องเดินไปต่อครับ เดี๋ยวลองวับไป ที่ต่อไปที่ตรงนี้ที่ต่อไปเลยครับ ตรงนี้ไงเป็น เขียน น่าจะได้ Mommy Long Legs ฉบับเป็นครับนี่ไงครับ เอ๊ะปุ่ม ไงตรงนี้ครับ ฮักกี้คุกกี้บอทใช่ไหมครับ อ๋อ คีย์บอร์ดแบบคลาสสิก อึ๊บ ให้กดปุ่มครับเราต้องรีครับอึ๊บนี่ ฮักกี้บักกี้แบบฉบับ error ครับ เอกสาร อ๋อ นี่ไม่มีอะไรใช่ไหมครับโอเคครับไม่มีอะไรครับ เดินไปต่อครับ shop ร้าน นี่คือร้าน ร้านมีอะไรบ้างครับไม่รู้ครับ มีตรงนี้ไหมครับ ไม่มีครับ นี่ครับคอมพิวเตอร์ ใส่รหัสเหรอ เอาไม่รู้สิ เดี๋ยวก่อนครับ ให้พิมพ์เหรอ หายจากอาการบักแล้วครับ เมื่อกี้หายแล้วครับไม่รู้กดออกไงครับ เดี๋ยวดีก็หายครับ เดินไปต่อเลยเฮ้ยห้างเมื่อกี้จะไม่มีอะไรหรอกครับ เอ้ามือสีฟ้าหาย ให้แปะตรงนี้แต่หายครับ นี่ เปิดตรงนี้ไปครับ ตรงนี้มีประตูเข้าได้ครับ เอ๊ะ อะไรอ๋อนี่ไงปิกาจู ฮักกี้บักกี้พิกา open open เลยครับ ยังไงตัวที่สองอ๋อ ตัวที่สองเหรอครับ นี่เขาเล็กตัวนี้ครับ แอบอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ น่าจะเป็นตัวเราเองมั้ง ตัวนี้มีอะไรบ้างไหม ไม่มีอะไรหรอกครับ น่าจะไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องใส่ใช่ไหมครับ ลองเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ อ๋อ ต้องใช้ตรงนั้นเหรอ ตัวนั้นแล้วอยู่ไหนเหรอ อ๋อ ถ้างั้นตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาทีหลังครับ นี่เปิดมาได้ครับ นี่ก็กระโดดมาน่าจะกระโดดไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะหามาก็ได้เยอะแล้วครับ ไม่รู้ว่าหาได้เท่าไหร่ครับ แต่พอแค่นี้ก่อนได้ไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย